เพื่อนๆเห็นบ่ ปิดไปก่อนปิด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  อืมปิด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  อืม เห็ดแหมเห็ดกำลังออกค่ะปุ่นนะ โอ้ยเพื่อนๆมันดูล่ะ ซุมนี่มืออื่นเด้อค่ะมืออื่นจังสิมาเอา มืออื่นให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนนะ บ่ เพื่อนๆ โอ้ เปิดพระอบ ตาย เปิดค่ะตายปิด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 ค่ะปิดปิดเดี๋ยวกวางเดี๋ยวกวางสิมาเห็นก่อนแจง <laughs> เดี๋ยวเขาสิมากินก่อนแจงเพื่อนๆเอ้ยตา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 ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สุคนเนาะค่ะเนาะจ้าไปค่ะไปอัน เก็บเห็ดบักนาวเนาะกันกับแจงค่ะที่จริงอ่ะแจงได้ย่างเลาะแล้วค่ะยามมื้อเช้าเนาะ อันกะแจงก็เห็นเห็ด บักนาวนะคะ ที่อ่าเพิ่งโผล่มาจากดินนะคะ อ่าหลายดอกอยู่แล้วกะแจงก็เห็นนั่น สามสี่ดอกค่ะที่เขาพร้อมเก็บแล้ว เป็นแบบนี้นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่า เห็ดน่ะ เริ่มสิเกิดแล้วค่ะ เพื่อนๆจ้าแล้วกะแจงก็เห็นเห็ดอัน เนาะค่ะดอกน้อยๆ ทั้งสีขาวทั้งสีน้ำตาลเกิดเต็มเลยค่ะแล้วก็มีเห็ดพิษเกิดเนาะค่ะเนาะไปค่ะ เฮาไปเบิ่งว่า เห็ดบักนาวที่แจงอยากให้เพื่อนๆเนาะที่ท่านได้ฮู้จักเด้อค่ะก็มีเพื่อนๆที่อยู่ทาง เมืองนอกเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นฮู้จักแล้วแต่ว่าอาจสิมีเพื่อนๆบางท่านที่อยู่ทางเมืองไทยบ่ฮู้จักค่ะไปค่ะใกล้แล้วค่ะ ไปเก็บ ไปเก็บนำกันกับแจงเด้อค่ะเด้อจ้า สำหรับเพื่อนเก่าก็สิคุ้นเคยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพื่อนใหม่ก็ คือว่าล่ะค่ะ ก็ อาจสิบ่บ่อาจละอาจสิบ่เห็นท่านได้เห็นแถวบ้านแจงเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ แถวนี้แม่นหมดเด้อค่ะแถวนี้สิเป็นอันเห็ดเผิ้งกับ เห็ดอัน บักนาวเด้อค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้นี่คือเห็ดบักนาวเด้อค่ะเนี่ยดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆ อืมเนี่ย อันนี้ก็ บานแล้วเห็ด เห็ดบักนาวนี่เดี๋ยวแจงสิแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้เด้อค่ะเขาสิมีสามแบบเด้ออัน มีสีแบบนี้ เห็นบ่ค่ะเป็นสีขาวนวลๆแล้วก็สีเนียนเป็นจุด อ่าเป็น มีสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางค่ะแล้วก็เห็ดอันนี้นี่เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนๆเห็นขาเขาบ่ขาเขานี่เวลาตัดแล้วสิเป็นสี สีขมิ้นเด้อค่ะสีเหลืองก็สีขมิ้นอืมแล้วก็สิมีอีก อ่า สองสีคือสีชมพูเลือๆกับสีออกเทาๆเด้อค่ะเห็ดบักนาวส่วนตัวนะคะแจงมักเห็ดอันนี้ค่ะแซ่บแซ่บคือกันจ้ะ นี่นะคะ อืม เนี่ยเห็นบ่คะ สีเขานี่สีคือสีขมิ้นเลยเนาะคะเหลืองอุยหุยโอ้ยงามดีให้ จ้ะงามงามเนี่ยแจงมักดอกตุ่มๆจังซี่ค่ะเห็นบ่คะ อืม อันนี้ก็เนี่ยละ ปล่อยเขาเป็นเชือกค่ะ มาเบิงสองดอกนี้ งามอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เขาสิมีความ เป็นอันลื่นๆเด้อค่ะเห็นอันนี้เขาสิเนี่ยค่ะ อืมเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้บานแล้วแต่ว่าอันนี้ตุ่มๆอยู่ค่ะจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะแจงกสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเห็ดบักนาวต่อเด้อค่ะซึ่งแจงได้พาเพื่อนๆเบิ่งเมื่อสามมื้อที่แล้วเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นอัน เห็ดบักนาวที่เป็นอัน อ่าขาสีเหลืองเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะจ้า มาเบิ่งนำกันเลยค่ะจ้า ค่ะแจงสิใส่มีดตัดเอาเนาะค่ะเนาะ อุ้ยดอกงามๆเลยค่ะ แจงสิเอาไปหมกพี่น้อง นี่ ตัดเอาเลยค่ะ แจงอยากให้หากเขายั้งไหมคะ อืม เบิ่งดูล่ะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเพิงเด้อค่ะเห็ดเพิง นี่กำลังแสบค่ะรุ่นนี้บอก เนี่ยค่ะ กำลังแสบ นี่ค่ะอันขึ้นไอ้กำลังตะเมาะตะแมะอยู่กับหลายด้วยค่ะ บอก นี่นี่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ เนี่ย จังซี่นี่เต็มเลยค่ะแจงต้อง ไอ้ต้องค่อยๆย่างค่ะอันนี้แจงสิเก็บเด้อค่ะรุ่นนี้ บอก แจงสิเอาไปมกค่ะเนี่ยรุ่นนี้กำลังแสบแจงมักรุ่นจังสีละค่ะเพื่อนๆโอ้ขอโทษเด้อค่ะ หันกล้องไว้โพดโอ้ย แจงเอ้ย แยกล่างได้นึกสิแยกล่างได้เนาะค่ะเพื่อนๆเอ้ยบุญดูล่ะค่ะ พุ่นนะคะเต็มเลย อืม ต้องย้อนเอา ต้องย้อนเอาค่ะ อืม อึ๊บ อืม เพราะว่า บางดอกเขายังน้อยอยู่จ้ะ อันนี้แจงเอา นี่เห็นบ่ อุ้ยเพื่อนๆค่ะกำลังโผล่ขึ้นจ้ะ อืม เก็บอันใดดีก่อนเนาะบัดนี้ <laughs> อันนี้แจงเอาเด้อ จ้ะ อันนี้แจงก็สิเอา โอ้ยเป็นมือสั่นๆเนาะบัดนี้ อีกสองมือมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะอุ้ย อืม นะคะ ดอก ดอกกำลังหมกแสบค่ะซ้ำนี่ อุ้ย อันนี้หัก เพื่อนเบิ่งดูล่ะ แจงก็สิเอาอัน ตาดอกที่ เขาใหญ่เด้อค่ะเพราะว่า บางดอกก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม บางดอกน้อยโพด ย้อนเอาค่ะย้อนเอา เนี่ยค่ะ เพื่อนเบิ่งดูล่ะ จ้ะ ดอกเพาะหมกแซ่บๆนี่ อันนี้ก็เอา อืม อืม เพื่อนเบิ่งดอกนี้ เอา จ้ะ เอาเนี่ย เบิ่งดูล่ะคะกำลังขึ้น กำลังขึ้น ตะเหมาะแต่แมะอยู่ แล้ว เราแจงก็ต้อง ไอ้ย่าง ระวังในการย่างเพราะว่า อัน ดอกน้อยๆเกิดเต็มเลยค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน อืม อืม เต็มเลยค่ะ พูดนะ แจงเอาไปหมกใส่ผักอีตูแซ่บๆพอดีอัน แจงอัน มีผักอีตูค่ะที่แจงซื้อมาจากพี่น้านะคะเฮ้ยเพื่อนๆมึงดูล่ะ ปิดหูมันไว้เนาะค่ะเนาะ ก็เจ้าว่าปิดหูมันไว้เก็บแล้วก็ต้องปิดหูมันไว้ อันนี้ก็สิเอา เพื่อนๆ อันนี้ก็ เอา อุ้ย บางดอกกะ อืม บางดอกกะน้อยน้อยแต่ว่าหังขึ้นล้าก็มีเด้อค่ะ เห็นบ่ เนี่ย เพื่อนๆเห็นบ่คะเนี่ย เนี่ย เขาอั่น แบบว่านั่น นี่ค่ะ เขาน้อยแต่ว่ามีล้าขึ้นเด้อค่ะเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่า แดดบ่ออกค่ะเออวันนี้ เขาก็เลยใหญ่บ่เต็มที่ค่ะเพื่อนๆ กะว่าแม่นบ่ออกดอกออกเมื่อวานนี่ก็ออกอยู่แดด แต่ว่าหัง หังออกบ่เต็มที่จังซี่นะคะเห็ดเขาก็ต้องการแสงแดดเนาะค่ะเนาะสับบ่ เพื่อนๆ อืม เน่าแล้วก็มี อู้แต่เสียดาย เห็นบ่ตะเมาะตะแมะขึ้น เนี่ยค่ะ อืมเห็นบ่ อุ้ย เนี่ยค่ะ แจงปิดหูอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆแจงปิดหูอยู่ แจงอันเก็บแจงก็อัน ตามปิดหูอยู่ค่ะ อุ้ยบางดอกเขาก็อยากใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่เขา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแจงสิเก็บพวกเศษ อุ้ยพนักพน้องโอ้ย อุ้ยตายตายตาย น้ำกับปากมือบัดนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่แต่ว่าเห็นบ่กำลังขึ้น คุณน่ะสลอนสแลนอยู่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็แมน โอ้อันนี้ขาตัวนี้ เนี่ยค่ะ แม่นหมดเลยค่ะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเบิ่งดูล่ะ อืม อืม ตายอัน ที่ ที่นี่เป็นอันเจ้าของของเจ้าไม้เด้อค่ะ ก็หวังว่าเพิ่นสิสิเกตที่คือจังเจ้าเก่าเนาะค่ะ แจงจังสิได้มีหม้องเก็บเห็ดบ่แม่นหยังดอก เห็นบ่อันนี้เอาไว้ก่อน เนี่ยเพื่อนๆกำลังขึ้นสลอนสแลนอยู่ค่ะ บ่พู้นน่ะอุ้ย โอ้ อืม เนี่ย ปิดหูไว้ก่อนปิดหูไว้ก่อน อันนี้ก็แม่นี่ดอกกำลังสวยๆเลยค่ะ ดอกกำลังหมกพอแซ่บๆนี่ แต่เสียดาย ขึ้นล้าก็หลายค่ะเบิ่งดูล่ะเพื่อนๆเบิ่งดูล่ะ เห็ดจังซี่หลายๆค่ะเห็ดพิษ บ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังซี่นะ แม่นหมดเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แจงก็บ่อยากยำเข้าปานใดเนาะค่ะเนาะอู้ตาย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 พี่น้องค่ะ เก็บเห็ดผู้เดียวกะ คือผีบ้าได้บัดนี้ปกติก็บ้าอยู่แล้ว อุ้ยปุ่นน่ะตะเมาะแต่แมะอยู่ค่ะนี่ดอกนี้พอเอาแล้ว เพื่อนมึงดูล่ะ มึงดู มึงดูเห็ด <laughs> เห็ดเผิ่ง อุ้ยขาเขา อืม ปิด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  จะยมแจงยมไปไว้ฝุ่นก่อน คือว่าอัน เพื่อนๆ ถ่ายเขาใหญ่ก่อนนี่บ่ได้แล้วค่ะเนาะเขาสิเน่าถิ่มค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆเต็มอยู่ ตายตายตายโอ้ตายตายเพื่อนดูล่ะเพื่อนขาเบิ่งดูล่ะ ดอก พ่อหมกแซ่บๆนี่ค่ะโอ้ย เกิดขึ้นหลายๆเด้อฉันจะได้เอาไป ให้เพื่อนบ้านฉันกินน้ำ อืมพุ่นน่ะ ตายตายเพื่อนๆ มาลักเก็บเห็ดที่เข้าเจ้า แม่นเข้าเจ้าอยู่นี่คือสิได้ คือสิได้ยอมมาเอาค่ะ แม่นเข้าเจ้าอั่น ใหญ่มาอยู่เนาะค่ะเนาะ คือสิได้แบบว่า เก็บแบบบ่ปากบ่เว้าจังซี่นะคะ <laughs> โอ้ยแจงก็บ่อยากกวนเขาหลายปานใดเพราะว่าหยังบัดติ ซุ้มดอกน้อยก็หลาย โอ้ตายตายตายพุ่นน่ะดอกน้อยๆขึ้นเต็มเลยค่ะ เพื่อน นี่เห็นบ่ สิว่าอ้ายสาวแจงคือเฝ้าเก็บแท้มันยังน้อยอยู่ อันมันต้องเก็บเด้ค่ะเพราะว่า บางดอกก็ขึ้นล้าแล้วค่ะเพื่อนๆ แจงสิไปตัดขา อยู่บ้านแจงแล้วค่ะ เพื่อนๆว่าสิย่างไปข้างหน้าก็บ่ได้ย่าง <laughs> เบิ่งดูล่ะค่ะ <laughs> แมง เห็ดแหม อืม สองดอก อันนี้ดอกนี้ ก็สีเนาเอาได้อยู่ได้อยู่ สามดอก ปิดหูปิดหู เพื่อนๆบางนี้เป็นที่แจงเอาเด้อค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นที่แจงเนาะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะสิมีป้ายบอกเนี่ย อืม แต่ว่าเห็นบ่ เป็นที่เขาเจ้า <laughs> เห็นบ่เขาเจ้า เขาเจ้าปักป้ายบ่ให้คนเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นแจงคือสิบ่มีปัญหาดอกค่ะ อืม เพราะว่าเพิ่นก็สิฮู้ว่าเพิ่นบ้านกันจังซี่นะคะจ้ะ เอาค่ะ เอาเฮามาเก็บมื้อนี้ค่ะ เพื่อน นี่ อุ้ย อีหยังมากินเขานี่ อืม ดอกกำลังงาม เพื่อนๆมาดูล่ะ เห็นบ่ กำลังคือตะเมาะตะแมะอยู่ เห็นบ่คะ ก็ยังว่าเห็ดบ้านแจงค่ะ อันบ่น้อยๆอยู่ เขามันเพิ่งเกิดค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ากับก็ดีเด้ เพราะว่าแจงก็บ่ได้อยู่เนาะ แจงก็ไปเที่ยวเนาะ อืมบ่ค่ะ ก็ดีที่เขายังถ่าแจงอยู่ แจงถึงว่าเห็ดถ่าแจง ขอบคุณเด้อขอบคุณ มีอีกบ่ อืมบ่เพื่อน เห็นบ่ค่ะ มันรุ่นจังสิมาเอากำลังขึ้นตะเมาะตะแมะ เพื่อนๆเห็นบ่ ป๊าด ปุ่นน่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยตะเมาะตะแมะเต็มเลย อืม เพื่อนๆค่ะปุ่นน่ะเห็นบ่ แม่นหมดเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็แม่น <laughs> บางพุ่นก็แม่น เอาแจงก็สิย้อนเอาเด้อค่ะ <laughs> บางที่แจงมาเก็บเห็ดอัน พุ่นน่ะอุ้ยเต็มเลยค่ะ น้อยๆแม่เต็มเลยแม่พุ่นน่ะเพื่อนๆเห็นบ่ ปิดไปก่อนปิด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  อืมปิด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  อืม เห็ดแม่เห็ดกำลังออกค่ะพุ่นน่ะ อุ้ยเพื่อนๆมึงดูล่ะ ซุมนี่มืออื่นเด้อค่ะมืออื่นจังสิมาเอา มืออื่นให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนนะ บ่ เพื่อนๆโอ้ เปิดพระอบ ตาย เปิดค่ะตายปิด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 ค่ะปิดปิดเดี๋ยวกวางเดี๋ยวกวางสิมาเห็นก่อนแจง <laughs> เดี๋ยวเขาสิมากินก่อนแจงเพื่อนๆเอ้ยตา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 ยบ่ต้องไปไกลเด้อแจงเอ้ยเนี่ยค่ะ เอ้ย ปุ่นนะตะเหมาะตะแมะขึ้นเต็มเลยค่ะ เอาปุ่นนะ มืออื่นมืออื่นมืออื่น เดี๋ยวแจงหาเลาะมาแถวนี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ละแจงกระสิอยู่แถวนี้ละค่ะน้ำเที่ยวน้ำยางไปค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ <laughs> เพื่อนๆแจงใส่เบิ่งเห็ดอันนี้ งามบ่คะ ศิลปะจากธรรมชาติเนาะเพื่อนเนาะ มึงรู้ล่ะ อืม มีความสุขค่ะ คนอยู่ในป่า <laughs> เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวม่วนอยู่ผู้เดียว จ้ะ ซาแจงบ่ได้เด้อค่ะ แจงเป็นคนอารมณ์ดีจ้า ค่ะเพื่อนๆแจงกลับมาป่าบ้านแจงเอาเด้อค่ะ เราแจงใส่เบิ่งเด้อ ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะก็เป็น ป่าเห็ดเผิ้งเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ย แจงก็สิตัดขาเห็ดอยู่หม้องนี้เพื่อที่ใส่เสื้อเสื้อของเห็ดนะคะ เขาเกิดนะคะย่างไปนิดนึงก็เป็นเทวแล้วค่ะ นะคะบ่ นั่นก็เป็นเทวย่างแล้ว อันแต่ว่าหม้องนี้เห็ดทันได้เกิดค่ะจ้าอุ้ยเพื่อนๆข้างเทวแหมแจงเห็นตะเมาะตะแมะขึ้นเต็มเลยค่ะ แจงคิดว่าสองสามมื้อนี่สิโอเคเลยค่ะจ้ามาค่ะ มาตัดขาเห็ดเป็นน้ำแจงนะคะเด้อบ้านแจงสำหรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะก็สิฮู้ว่าป้าจะเห็ดเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยแปลกค่ะ แปลกมั่งเห็นบ่ เอ๊ะเนี่ยมั่งที่มือแจงสีไปมั่งหันเป็นเห็ดบักนาวเด้อค่ะ แล้วก็โซนทั้งพุ่นก็เป็น ป่าเห็ดบักนาวค่ะ เนี่ย อืม แต่ว่ามั่งนี้นี่ต้องถาก่อนท่านได้เห็นมีจักดอกค่ะเพื่อนๆสงสัยแสงแดดสิส่องบ่ถึงเขาค่ะ จ้า มาค่ะ มาตัดขาเห็ดน้ำแจงเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะเพื่อนๆแจงกสิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ จากที่ว่าแจงเก็บเห็ด ไอ อยู่หม่องที่ของเพื่อนบ้านเนาะค่ะแล้วก็ ที่แจงจักหน่อยแล้วแจงก็เลาะอีกจักหน่อยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ พอได้หมกค่ะพอได้หมก อันเห็ดหลายเด้อค่ะ แต่ว่าเขายังน้อยอยู่ เดี๋ยวแจงกาว่าให้ สองสามมื้อพุ่นละค่ะจังสิไปเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะโอ้พี่น้องเห็ดกำลังเกิดเต็มเลยค่ะตะมอแต่แม่แต่ว่าเขาน้อย จ้า กะจังใดเนาะค่ะเนาะแจงกะโอ้ คันคันหัว อืมกะขอขอบคุณทุกการ บ่แม่นคันหัวคันหน้าผากยุงกัดบ่แจงก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อร่ำรวยสำเร็จเด้อค่ะเด้อมีความสุขเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังกะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดคือ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะทั้งเพื่อนๆ ท่านผู้ชม แล้วก็นั่นล่ะค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แป๊บหนึ่ง เห็นอีหยังแบบๆนั่นล่ะค่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ Thank you for watching. I appreciate your support. Thank you so much. Bye bye. เพื่อนๆเบิ่งเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเกิดอยู่หม่องไอ้ อุ๊ย เพื่อนๆเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ ดอกน้อยๆนะคะ ปิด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 เห็ดเกิดอยู่หม่องไอ้ driveway นะคะ ทางเข้าบ้านแจงอุ้ย ดอกฮัก เก็บเก็บค่ะเก็บ เก็บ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 อืมปิดไว้ก่อน ยังน้อยอยู่ เอ้า จังไดจังมาเกิดหม่องนี้บาดเนี่ย ดอกนี่แหม ดอกนี่แหมได้บ่ เพื่อนๆ ขาเขาได้อยู่ค่ะ <laughs> อุ้ยพุ่นน่ะน้อยๆยังซ้อนขึ้นเต็มอยู่ เอา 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 เอาขามัน ขามันนี่ล่ะแซ่บเพื่อนๆ เอาขามันนี่ล่ะแซ่บ อุ้ย ปิดไปก่อน อืม เพื่อนดูล่ะกำลังใหญ่กำลังใหญ่ค่ะกำลังใหญ่ อืมกำลังใหญ่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งปาดเพื่อนๆอืมปิดไปก่อนค่ะ ปิดไปก่อนให้เขาใหญ่อืมดูล่ะเฮ้ยเห็ดอีหยังจังมาเกิดนี่นี่นี่อันนี้ก็พอเก็บแล้ว มาเกิดจังซี่ว่าเป็นศิลาท่านผู้ชมแล้ว แสดงว่ามีอีกแถวนี้ค่ะ เดี๋ยวแจงเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ากำลังสิเข้าบ้านอีหยังสันนี่ เอ้าอืมเพื่อน <laughs> เห็ดเกิดอยู่หม่องแปนๆมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เอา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 จังไหนจะมาเกิดจังซี่บัดนี้ <laughs> ว่าสังแจงก็บ่ฮู้เด้แจงก็อิหยังมาเหลืองๆ เอา <laughs> ว่าสิจบคลิปแล้ว อืมเพื่อนเห็นบ่ <laughs> จ้า เอาไปสันค่ะ บ๊ายบายค่ะ